เอ๊ะ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลยครับ
ทำเลย ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
วงแพทแพทรักพี่แพทไปเลย
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้ ใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
อืมครับผม
มนะว่างไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ผู้สาวฮาลอย
ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็ยังไม่เชื่อมานะ นี่เล่นนะบอง
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง
ครับผม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เมื่อไม่มีคุณนายก็ครับคุณค่าต้องการบวกลบคูณหารนั่นแหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
ไปไปไปก็ได้
ไป
ลุลา
ออกไป
ใกล้แค่ไหนคือใกล้ นี่ แค่ไหนใกล้แค่ไหนคือใกล้แต่ตรงกับเพื่อน แต่ตรงกับเพื่อนอืม ใกล้แค่ไหนคือใกล้อืม อืม
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ อนุฏฐานะมลาครา
อ้าว
บ้านเรือนที่ไม่หมั่นดูแลรักษาย่อมเกิดมลทิน และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้ค่ะ จะพาไปชมภาพนาทีระทึกนะคะ ขณะเกิดเหตุเครื่องบินตกในงานแสดงอากาศยานที่เมืองราโน รัฐเนวาดาของสหรัฐนะคะ ซึ่งเครื่องบินค่ะได้พุ่งตกลงพื้นแล้วก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว เก้า คน แล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า ห้าสิบ คนทีเดียวค่ะ ลากันไปด้วยภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็แปลว่า
ทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี
ขอให้สิ
ข้อสำคัญ เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผลและความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว